สวัสดีค่ะทุกคนครีมกันแดดนะคะสำคัญสำหรับชีวิตประจำวันของเรามากๆเลยไม่ว่าจะอยู่ในบ้านหรือนอกบ้านนะคะเพราะว่าในบ้านเนี่ยเราก็เจอทั้งแสงไฟนะคะแสงเครื่องสื่อสารต่างๆอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆคอมพิวเตอร์เอยทีวีเอยนะคะก็ต้องทาครีมกันแดดกันไว้แล้วก็ข้างนอกเนี่ยก็มลภาวะทั้งรังสี ยู วี เอ ยู วี บี เอยเนี่ยเยอะแยะมากมายนะคะก็ต้องหาตัวช่วยในเรื่องของครีมกันแดดซึ่งถ้าใครที่ไม่เคยที่จะใช้ครีมอะไรเลยนะคะอย่างน้อยเนี่ยในชีวิตประจำวันเนี่ยต้องมีครีมกันแดดสักตัวนะคะเพื่อที่จะเป็นตัวช่วยนะคะปกป้องผิวของเราไม่ให้ถูกมลภาวะหรือว่ารังสีต่างๆทำร้ายผิวของเรานะคะเพราะว่าเรามองไม่เห็นนะคะแล้วก็ผิวของเราเนี่ยก็จะค่อยๆเสื่อมสลายลงก่อนวัยอันควรนั่นเองถ้าเราไม่มีตัวช่วยปกป้องอย่างครีมกันแดดนะคะปูก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งตัวนะคะซึ่งเป็นครีมกันแดดที่อยู่ในความที่เป็นตัวโปรดของปูไปแล้วนั่นเองเพราะว่าตัวนี้ปูยังไม่เคยใช้ปูเพิ่งได้นำมาใช้แล้วก็รู้สึกว่าดีต่อความรู้สึกที่ได้นำมาใช้มากๆแล้วก็เป็นแบรนด์เวชสำอางของเป็นแบรนด์สัญชาติฝรั่งเศสนั่นเองค่ะเดี๋ยวปูจะมาเล่าในรายละเอียดให้ฟังกันค่ะ แบรนด์เวชสำอางนะคะที่ว่านั้นก็คือเป็นแบรนด์ของ La Roche Posay นั่นเองค่ะก็เป็นแบรนด์ที่หลายๆคนคุ้นหูคุ้นตากันดีนะคะเพราะเขาเป็นสกินแคร์ที่เป็นเวชสำอางแล้วก็อ่อนโยนสำหรับผิวบอบบางแล้วก็ผิวแพ้ง่ายมากๆเลยซึ่งปูก็ดูแล้วก็ดูในรายละเอียดนะคะแล้วก็เชื่อมั่นว่าเวชสำอางเนี่ยจะเป็นอะไรที่อ่อนโยนต่อผิวนะคะเพราะว่าปูเป็นคนผิวบอบบางแล้วก็ผิวแพ้ง่ายแล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะรู้สึกดีมากๆเพราะว่าเนื้อครีมที่เป็นครีมกันแดดเนี่ยนะคะเขาจะมีความอ่อนโยนแล้วก็ละมุนมากๆเลยค่ะแล้วก็ซึมไวนะคะไม่เหนียวเหนอะหนะเลยแล้วก็รู้สึกว่าเกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่ทิ้งคราบขาวระหว่างวันเลยคือแบบซึมเข้าไปนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเออมันดีต่อผิวมากๆคือแบบว่าไม่ทำให้ผิวแบบมีความเหนียวเหนอะหนะเพราะว่าปูเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่เหนียวเหนอะหนะคือใช้สกินแคร์มาหลายตัวก็รู้สึกว่าเออมันต้องการที่จะแบบว่าซึมไวแล้วก็ไม่ให้ความรู้สึกที่เรารู้สึกรำคาญในเรื่องของความเหนียวเหนอะหนะตัวนี้ไม่มีความรู้สึกนั้นเลยแล้วก็รู้สึกสบายผิวมากๆเลยคือแบบนุ่มมากๆแล้วก็เนื้อครีมกันแดดเนี่ยก็บางเบาแล้วก็ละมุนต่อผิวทุกสภาพผิวเลยนะคะแล้วก็ปูจะมาเล่าเรื่องในรายละเอียดในส่วนผสมของเขาว่าเขาจะปกป้องผิวของเรายังไงบ้างค่ะ ครีมกันแดดตัวนี้นะคะก็เป็นแบรนด์สัญชาติฝรั่งเศสของ La Roche Posay นั่นเองค่ะซึ่งมีชื่อว่า La Roche Posay Anthelios spf ห้าสิบ พี เอ บวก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 นะคะก็จะเป็น Hydrating Cream ด้วยแล้วก็เขาจะเป็นช่วยในเรื่องของนอกจากที่จะเป็นกันแดดแล้วก็มีคุณสมบัติต่างๆเยอะแยะแล้วเนี่ยเขายังให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้าของเราไปอีกด้วยคือ ถ้าใครที่เคยใช้ที่เป็นสเปรย์น้ำแร่ของ La Roche Posay ที่เป็นสเปรย์ฉีดน้ำนะคะ ที่ฉีดบนลงบนหน้าของเราเนี่ยที่ให้ความชุ่มชื้น เขาจะมีผสมอยู่ในตัวครีมกันแดดนี้ด้วยนะคะ น้ำแร่ธรรมชาติของ La Roche Posay ซึ่งจะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยไม่แห้งด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยปกป้องผิวของเรานะคะ จากรังสี ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็มลภาวะต่างๆ ไม่ให้มาทำร้ายผิวของเราให้เสื่อมสภาพลงนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นเกราะปกป้องผิวของเราไปด้วย แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Net Lock นะคะ ที่เทคโนโลยีตัวนี้เขาจะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการที่จะปกป้องผิวนะคะ ไม่ให้เกิดฝ้าจุดด่างดำแล้วก็ริ้วรอยก่อนวัยอันควร แล้วก็อีกทั้งเนี่ยยังเสริมสร้างให้ผิวของเราเนี่ยมีความแข็งแรงคือเป็นเกราะป้องกันเนี่ยให้ผิวของเราอีกชั้นหนึ่งให้ผิวของเรามีความแข็งแรงต่อสู้กับมลภาวะไปอีกด้วยค่ะ แล้วก็สามารถที่จะทนน้ำทนเหงื่อด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีผลการทดสอบนะคะ ทางด้านจากสูแพทย์ด้วยว่าผู้ที่ใช้คอนแทคเลนส์เนี่ยก็สามารถใช้ได้จะไม่ทำให้เกิดอาการระคายเคืองตาหรือแสบตาใดๆทั้งสิ้น แล้วก็มีผลการทดสอบทางสิ่งแวดล้อมทางทะเลด้วยนะคะว่าจะไม่เป็นมลภาวะหรือทำร้ายสิ่งมีชีวิตอยู่ในท้องทะเลอีกด้วยค่ะ ครีมกันแดดของ La Roche Posay Anthelios ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ช่วยปกป้องผิวนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของกันน้ำกันเหงื่ออีกด้วยค่ะ แล้วก็อย่างที่ปูได้บอกไปว่าเขามีผลการทดสอบทางทะเลนะคะ ว่าจะไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมทางทะเลอีกด้วย แล้วก็เนี่ยค่ะมาดูกันนะคะว่าหน้าหลอดเขาก็จะมีเขียนว่า ห้าสิบ บวกนะคะ ก็คือ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกนั่นเองค่ะ และตรงนี้ก็จะมีเขียนว่า พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ก็คือ สี่ บวกเลย แล้วก็ถัดมาก็จะมีเขียนว่า ยู วี เอ ยู วี บี นะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น antioxidant ด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะมีเขียนว่า Net Lock นะคะ Net Lock อย่างที่ปูได้บอกไปว่าเขาจะเป็นเทคโนโลยี Net Lock ที่จะป้องกันผิวของเราเนี่ยให้ให้เป็นแบบช่วยป้องกันผิวไม่ให้เกิดฝ้าจุดด่างดำหรือว่าริ้วรอยก่อนวัยอันควรอันเนื่องมาจากแสงแดดที่จะมาทำร้ายผิวของเรานั่นเองค่ะ ก็จะเป็นตัวช่วยให้ผิวเนี่ยมีความเป็นเป็นเกราะด้วยนะคะ แล้วก็มีความผิวเนี่ยมีความแข็งแรงไปอีกด้วยนั่นเองค่ะ ก็มาดูเนื้อครีมกันค่ะทุกคน แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาก็เป็นสูตร High Protection นะคะ เพราะว่าเขาก็จะเป็นแบบเนี่ยค่ะ เขาก็จะเขียนว่า Ultra Protection ด้วยนั่นเองค่ะ ก็คือเป็นอะไรที่ดีสำหรับผิวมากๆเลย มาดูเนื้อครีมกันค่ะ เนื้อครีมเนี่ยมีความละมุนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ คือเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเลย โดยเฉพาะผิวที่บอบบางแล้วก็แพ้ง่ายนะคะ เพราะว่าเขาตอบโจทย์สำหรับทุกสภาพผิวเลยนั่นเองค่ะ เนื้อครีมเนี่ยไม่ทำให้หนักผิว รู้สึกสบายผิว แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะไม่ทิ้งคราบขาวระหว่างวันเลยนะคะ คือละมุนมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมแล้วก็พาราเบน แล้วก็สนนราคานี้นะคะ ปูซื้อมาจากร้านขายยานะคะ ก็ในฝรั่งเศสเนี่ยก็จะอยู่ประมาณที่ สิบสาม ยูโรนั่นเองค่ะ ในในปริมาณที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ ก็อันเนี้ยหลอดเนี้ยหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ก็ใช้คุ้มมากๆเลย แล้วก็ราคา สิบสาม ยูโร ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ บาท แต่ว่าราคาที่ไทยเนี่ยคาดว่าน่าจะแพงไปอีกครึ่งหนึ่งก็น่าจะอยู่ประมาณที่ แปดเก้าร้อย หรือถึงถึงราคาที่ หนึ่งพัน นั่นเองค่ะ ก็ราคาก็จะสูงขึ้นไปกว่าทางฝรั่งเศสอีกครึ่งหนึ่งนั่นเองค่ะ แต่ว่าจะบอกว่าตัวเนี้ยปลื้มมากๆเลย คือแบบปลื้มในเนื้อครีมที่แบบนุ่มละมุนไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้ให้กับผิวรู้สึกสบายผิวไม่หนักผิวแล้วก็ซึมไวเกลี่ยง่ายด้วยมากๆเลย ก็นั่นแหละก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน คือแบบอย่าละเลยที่จะทาครีมกันแดดนะคะ เพราะว่ามลภาวะเอยรังสีเอยเนี่ยที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยเรามองไม่เห็นนะคะ ก็มันจะมาทำร้ายผิวของเราโดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยเสื่อมสลายไปก่อนวัยอันควรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหาตัวช่วยที่เป็นเกราะป้องกันเกราะกำบังให้กับผิวของเรานะคะ ยิ่ง แดดแรงๆเนี่ยยิ่งต้องการที่เป็นตัวช่วยมากๆเลยค่ะ ก็นั่นแหละ ปูก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เผื่อว่าใครที่กำลังหาครีมกันแดดหรือว่าเป็นครีมกันแดดตัวช่วยอยู่ตัวเนี้ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะหามาใช้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นสูตรอ่อนโยนสำหรับทุกสภาพผิวเลย แล้วก็ดีมากๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปว่าปูจะนำอะไรดีๆมานำเสนอหรือว่ามารีวิวอีก ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ